เฮ็ดหยังล่ะ
โชคดีหมานครับ พ้อเห็ดครับ
มันคืออยู่ในป่าคักแท้
มาลอยเก็บผู้เดียวครับผม โอ้ แฮงแหวกแฮงพ้อครับผม นี่แหละครับ บ่รอแต่หากินหมานคนอื่น นี่ น้ำ
เหยียบลงนี่วะ บ่เห็นเลย โอ้ย ทับแล้ว ทับแล้ว
นี่ นี่เด้อล่ะ เป็นไง งามบ่
งาม งาม งาม
เอา ใส่ถุง
กางออกนี่
ถืกใจยายพ่องเลยมันนี่
นี่ มาแกะขี้ยางเด้จ้ะนี่
<laughs>
มาแกะขี้ยางอยู่สวนยาง แต่ว่าพ้อเห็ดพอดีเลย
ลอยเก็บก่อนพี่น้อง
พอดีว่าสวนเฮาสิบ่ได้ฉีดยาทั้งเบิดเด้อจ้ะ มันก็เลยมีเห็ดป่ง สวนลางสวนเขาฉีดยา
เขมรเว้าลาวครับพี่น้อง
<laughs> ฟังออกบ่ล่ะพี่น้อง
เขมรเว้าลาวย่อมพลาด โอ้ หมานไผหมานมัน อย่าว่ากันเด้อพี่
เอ้ย ฮ้องเพลงติดลิขสิทธิ์เด้อ
ว้าว ติดดอกหน่อยเดียวนึง โคเวอร์ โคเวอร์ โอ้ มึงมดมันกินไหม
อุ้ย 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 อุ้ย
เอาให้มันกินเนาะ
เอาแต่อันงามๆ เอาอันงามๆ มา เออ พอแล้ว พอแล้ว เอาหน่อยก็ให้มันป่งไป
โอ้ ดอกนี้มดมันกินเบิดพี่น้อง โอ้
เอา มดกัดข่อย เอา ถือ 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 ถือ
โอ้ มีอยู่บ่ล่ะ
นั่นนี่ ข้างหน้านี่ นู่น ตรงนู้น แม่นเหยียบแล้วบ่ นี่แถวนี้แหละ นี่ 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 นี่
ใช่
เอา บ่แม่นเฮาเหยียบกันแล้วบ่
บ่
แม่นนะ
มีแล้ว
เออ
นี่จะมองมันเหรอ บ่แม่นขี้คร้านตัดหญ้าเด้ครับ เอาไว้ให้เห็ดป่ง
<laughs> อีหยังก็
บ่แม่นขี้คร้านตัดหญ้าเด้ครับ เอาไว้ให้เห็ดมันป่ง
โอ้ แม่นบ่
เออ นี่แหละ คนไว้ได้
<laughs> ตัดแต่ทางย่างก็พอแล้ว เอาไว้กินเห็ด เพีย พอได้แกง พอได้ป่นอยู่จ้า